มากนะครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ กระแสดี กระแสแรง กระแสบ่มีแผ่วครับ บ่มีตกครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง นะครับ งานอยู่วัดศรีกันแม่นบ่ครับพี่น้อง วัดศรีกันเขตดอนเมือง กทม. ครับ เมื่อคืนครับ โอ้ ลานแตกครับ ผู้จัดใจดีครับ นะครับ ผู้จัดปลื้มใจครับ ผู้จัดนั่นก็คือป๋าช่วยพาม่วนครับ นั่นก็คือพี่อุ้มเนาะ ของลูกสาวป๋าช่วยครับ ก่อนกลับก็เลยถ่ายรูปนำอีหล่าเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ นะครับ สำหรับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนครับ เมื่อคืนนี้ โอ้ย วัดแทบบ่มีหม่องอยู่ครับพี่น้องครับ สีแตกครับ วัดศรีกันเขตดอนเมืองครับ นะครับ ว่านี่ล่ะวิ่งกับว่า วิ่งสองงานเลยครับกับพ่อโจนะครับเนาะ งานแรกไปไลฟ์สดของแม่เฟิร์นครับ อยู่กับน้ำคลินิกนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ งานที่สองก็รีบมานะครับ ช่วง 2 ทุ่มนะครับเนาะ มาแต่งหน้าขึ้นคอนเสิร์ตต่อครับอีหล่าครับ นักสู้ครับ สายเลือดนักสู้ครับพี่น้อง โอ้ วัดแตกครับ ผู้จัดปลื้ม อิ่มอกอิ่มใจครับ จ้างสาวน้อยบ่ผิดหวังครับ งานปิดวิกนี้ พ่อโจอิงจัดให้ครับพี่น้อง อาญะนะครับ โอ้ นะครับ บ่มีฮอดหม่องสิเต้นพุ้นล่ะครับ เมื่อคืนครับ อาญะคัก อาญะแน่นะครับเนาะพี่น้อง เออ สุดยอดครับ สาวน้อยแรงดี บ่มีตก บ่มีแผ่วครับพี่น้องครับ ต้องยกนิ้วให้ครับพี่น้องครับ เออ นะครับ ผู้จัดยิ้มนะครับ ปุยปุยพุ้นล่ะครับ เออ นะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ นะครับ ไปมื้อแลงครับ ไปม่วนไปสนุกกันต่อครับ วันศุกร์สนุกแน่นอนครับพี่น้อง อยู่นี่ครับ พัทยาสาย 3 ครับ ลานป่าเกื้อเลยนะครับ ลานป่าเกื้อพัทยาสาย 3 ครับ บางละมุงครับพี่น้อง บางละมุงชลบุรีครับพี่น้องครับ พี่น้องชลบุรีมาครับ พัทยาสาย 1 สาย 2 สาย 3 ครับพี่น้อง นะครับ มากันหลายๆ ครับ พี่น้องคือเก่าครับ มื้อแลงครับ ลานป่าเกื้อครับ ปักหมุดเลยครับ มื้อแลงครับ วันศุกร์สนุกแน่นอนครับ บ่ต้องห่วงครับ คาดว่าสิอาญะคือเก่าครับ เพราะหยังวันศุกร์ครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้อง นะครับ ไปเด้อครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวพ่อเอก เพื่อพ่อเอกลงคลิปนะครับเนาะ ว่าอีหล่าจะไปเที่ยวทะเลหรือเปล่านะครับ ในช่วงที่ค่ำๆ นะครับ จักหน่อยจักบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับเนาะพี่น้อง รออัปเดตจากช่างช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ แล้วก็พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลครับ เข้าไปติดตามได้ครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ นะครับ พ่อกรรชัยเราไปรออยู่ เราไปกินหอยกินอะไรกันนะ ทะเลกินปูกินหยังรอแล้วครับผม นะครับ อยู่นะครับ พัทยาสาย 3 ครับ ลานป่าเกื้อครับ มื้อแลงครับ พัทยาต้องลุกเป็นไฟครับพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีครับคุณเจวินครับ คุณเจวิน สวัสดีครับเจวินนะครับ แจ้งข่าว แจ้งข่าวครับ นี่แหละครับ พอแต่ยิน เขาเรียกว่า พอได้สิ้นเสียงสุดประกาศจากพ่อโจนะครับเนาะ ช่วงคอนเสิร์ตอีหล่าก็ โอ้ คนกรี๊ดสนั่นครับ นี่แหละครับ ของจริงของแท้นะครับ บ่ได้อวยครับ เขาเรียกว่าต้องไปเบิ่งด้วยตาตัวเองจากหน้าเวทีนะครับ ว่าเสียงสดๆ กับเปิดแผ่นมันเป็นอันเดียวกันบ่ นะครับ บางคนบอกแยกแทบบ่ออกเด้ครับ บางคนบอกร้องดีก็อัดแผ่นหมดเด้ครับ อัดเสียงหมดเด้ครับ เนาะ อีหล่าเองนะครับ นะครับ ต้องมาพิสูจน์ครับ นี่มา อยากพิสูจน์อีก มื้อแลงไปอีก หลายๆ มื้อแลงอยู่เนี่ย พัทยานะครับ สาย 3 ลานป่าเกื้อครับ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ มื้อแลงครับ ชลบุรีต้องลุกเป็นไฟแน่นอนครับพี่น้องครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ มาลัยกับอาญะครับ เมื่อวานในทุกทั่วสารทิศครับ เพราะด้วยรักพ่อพ่อแม่แม่ ความรักของพ่อแม่แม่นะครับ แจ้งข่าวดีครับ มาลัยอีหล่าอุ๋งอิ๋งแตกแล้วครับ 500,000 คะแนนนะครับเนาะ มาลัยขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันที่ 1 นะครับเนาะ 1 มกราคม 2568 นะครับ ก็ยินดีนะครับ แม่อินเตอร์นะครับ เป็นคนปิดนะครับ พลังเงียบนะครับ โอ้ ให้แม่สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีตลอดไป ยิ่งขึ้นไปเด้อ แม่อินเตอร์เอ้ยนะครับ แล้วก็เอฟซีพลังเงียบทุกๆ ท่านครับ ขอให้รวยๆ ปังๆ นะครับ ไปกับอีหล่า ไปกับสาวน้อยเพชรแพงตลอดไปนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ พลังเงียบทุกๆ พลังครับ นะครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ นะครับ พลังเงียบครับ 500,000 แตกครับ ขอบคุณพ่อกานต์ชัยนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ ผ่านช่องไลฟ์สดนะครับ ที่มีความฮักความแพงต่ออีหล่าน้อยนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สองแสบวาไรตี้ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มีหยังคอมเมนต์มาเลยครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มาเลยครับ ใต้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ